สำหรับการเริ่มต้นนะครับฝึกซ้อมวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกวันแรกนะครับโดยพื้นฐานแล้วนักวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ทุกคนก็เสร็จจากภารกิจวอลเลย์บอลลีกนะครับก็ถือว่าบางคนก็ดูแลร,ร่างกายตัวเองมาต่อเนื่องบางคนก็ถือว่าอยู่ในช่วงพักนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้พอมาเจอกันก็ผมเองก็พยายามหาวิธีการหรือกระบวนการในการฝึกเพื่อ,อมาเริ่มกระตุ้นสภาพร่างกายนะครับแล้วก็สังเกต อาการหรือแล้วก็ให้ทุกคนได้สังเกตอาการระดับความฟิตของตัวเองไปด้วยว่าอยู่ในสภาพไหนนะครับซึ่งเราจะมีเวลาทํากิจกรรมอย่างนี้ประมาณ4ี่หครั้งก่อนที่ทีมก็จะเดินทางนะครับก็พยายามจะเน้นในเรื่องของกระตุ้นความแข็งแรงอดทนของกล้ามเนื้อว่ามีในสภาพขนาดไหนนะครับแล้วก็เรื่องของระบบหัวใจเหลเ็นเรื่องที่ว่าในเรื่องของความอดทนเป็นหลักนะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่หลักของโค้ชที่จะหาจังหวะโอกาสที่จะรวบรวมทีมนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเดินทางไปอิตาลีแล้วก็พยายามจะให้วิธีการกระบวนการต่างๆติดไปด้วยนะครับเพร จะต้องอาศัยแล้วก็พักอยู่ที่อ,อิตาลีนั้นร่วม1เดือนนะครับก็จะต้องมีโปรแกรมการฝึกในเรื่องของดูแลสภาพร่างกายไปด้วยนะครับสาหรับวันนี้ก็กระบวนการวิธีการต่างๆก็เราใช้ระบบออนไลน์ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้นักกีฬาได้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นหลักด้วยนะครับรวมถึงก็วิธีการฝึกแบบฝึกต่างๆก็ได้เลือกเอาวิธีการฝึกแบบง่ายเพราะว่าทุกคนก็ยังไม่มีพื้นที่ในการในการออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะอาศัยในคอนโดในบ้านนะครับเพื่อกระตุ้นเตือนร่างกายวันนี้นะครับทุกคนกค ร่วมมือแล้วก็ดูจากสภาพร่างกายจากการสังเกตจากการทําออนไลน์กันแล้วก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมในระดับพอสมควรนะครับเชื่อว่าพอเดินทางไปแล้วแล้วก็เวลาที่เหลืออีก4ีหครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็เดินทางไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปดูแลตัวเองที่อิตาลีต่อก็ได้ฝากแบบฝึกไปนะครับก็รอดูในวันต่อไปว่าทุกคนจะมีสภาพร่างกายยังไงแต่เชื่อว่าทุกคนนั้นมีพื้นฐานร่างกายที่เรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับระดับเข้าไปแล้วก็ ไปเชื่อมต่อเมื่อถึงอิตาลีนะครับก็จะดูแลร่างกายแล้วก็คิดว่าคงจะยืนระยะในการเล่นทุกแมตช์ทุกเกมได้อย่างมีคุณภาพครับ